สวัสดีครับ สวัสดีชาวคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่ผมกับ Nobody TV เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันในเกม ZOMBERO นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมแนว IO นะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ในด่านของ อะไรเนี่ย Abandoned Farm ช่างเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นด่านฟาร์มแล้วกันนะครับ นี่มาถึงนะครับ เราก็จะทำการเดินเข้าประตูที่มีแสงเข้าไป <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อย นี่ไง เปิดมาก็จัดเลยแล้วกัน อุ้ยมีตัวซอมบี้โยนระเบิดได้ด้วย What the fuck ได้เหรอ มานะครับ ตอนนี้เราเอาเป็นปืนเลเซอร์มานะครับ ก็เลยแบบว่ายิงปิ๊ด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 หน่อยนะ <laughs> เสียดาย น่าจะเอาปืนกลมาดีกว่าผมว่านะ นี่ไง เข้ามาไอ้พวกซอมบี้ นี่ เป็นไงล่ะ ไฟ ยิงสิ ยิง ยิง นะครับ ก็คือเกมแนวนี้นะครับ เราจะต้องใช้เล่นโดยการใช้นิ้วเดียวนะในการเดินนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราเดินเนี่ย เราจะไม่สามารถยิงได้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องหยุดนะครับ เพื่อยิงก่อนนะครับ เมื่อผ่านด่านนะครับ ก็จะมีการให้เราอัปเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดอะไรเนี่ย shoot extra นะครับ ก็คือเป็นการยิงนะครับ สะท้อนกลับไปกลับมา แล้วก็เพิ่ม movement ก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่ม HP เอาเป็นว่าเราจะเน้นไปที่การยิงแรงเลยแล้วกันนะ นี่ไง ยิงเข้าไป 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 โอ้โห ดอกละ400 โอ้ หลบ ดีนะ หลบได้นะครับ นี่มาเดี๋ยวเจ้าซอมบี้ ซอมบี้ที่ไหนเขาโยนระเบิดกันได้ฟะ ไม่มีหรอกนะครับ นะครับ แล้วก็เข้ามาในประตู ตอนนี้เราก็อยู่ในเฟสที่นะครับ ด่านที่5แล้วนะ เฟสที่1 เอ้า อะไรเนี่ย โอเค เดินไปหา อุ้ย เป็นลุงนะครับ เลือกของขวัญของคุณนะครับ เป็นว่าเราไปเลือกนี่เลยกัน นี่ไง เพิ่มเป็นนะครับ speed นะครับ ในการยิง แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย เพิ่ม damage โดยการจ่ายเงิน 40 บาท โอเค จ่ายเงิน 40 บาท เอาแล้วกันนะ ไม่ต้องดูโฆษณานะ เพราะว่าเสียเวลาเอง แล้วก็จะมีให้เรานะครับ อัปเกรดเป็นอะไรดีนะครับ เพิ่มนี่ไง ยิงเร็วขึ้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องยิงแฉกเยอะนะ นี่ไง โอ้โห มีต้นไม้พ่นพิษได้ด้วยนะครับ ซอมบี้ใช่ไหม นี่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ปะโถเอ้ย นึกว่าจะแน่ อุ้ย ด่านเริ่มแบบว่า เริ่มมีความซิกแซกมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ไง เดี๋ยวอีกตัวนึง ต้องยิงให้ตายให้ครบ นี่ มันอาจจะมาพ่นเมือก ต้นไม้ใส่เรานะ ไม่ได้กินหรอกนะ โอ้โห ตรงกลางนี้จะมีเหมือนจะเป็นแบบว่ามอเตอร์นะ หมุนติ้วๆอยู่นะครับ เราอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะ ไม่งั้นเราจะตุยได้นี่เอง มีอะไรเนี่ย มี The Doctor นะครับ ก็คือเป็นการ Restore More ใน HP โอเค เป็นการเพิ่ม HP นั่นเองนะครับ เพิ่มความจุเหรอ ไม่เอานะครับ เอาเป็น เพิ่มเลือดแล้วกันนะครับ เผื่อมันได้ใช้นะ หู รู้สึกว่าไอ้เจ้าพวกซอมบี้มันจะเริ่มหนาขึ้นแล้วนะ นี่ไง แอบมายิงอยู่มุม <laughs> เขาเรียกว่าแอบมายิงนั่นเอง อุ้ย เปิดประตูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด่านที่9แล้วนะ จะมีทั้งหมด40ด่านเฮ้ยโอ้โหแพนบอสมาแล้วนะครับไอ้เจ้าปีศาจต้นไม้ยักษ์โอ้หลบไงเนี่ยหลบหลบอุ้ยหลบหลบได้ไหมหลบได้เลยโอ้โหยิงขนาดนี้ไม่ต้องหลบแล้วมั้งปะโถเอ้ยนี่ไงหลบได้อยู่หลบได้อยู่นะครับมีช่องให้เราหลบอยู่นะโอ้ยโอ้ยเกือบโดนนะครับโดนนี่ผมว่าไม่น่ารอดเอ้ยหลบได้สวย เอ้ยหลบหลบเอ้ยบอกเลยว่าไม่ได้กินอุ้ยอุ้ยอุ้ยนิดเดียวโอเคนะครับตายไปแล้วแล้วมีอะไรเนี่ยเป็นเหมือนกงล้อนะเข้าไปเพื่อหมุน Lucky Well เฮ้ยเพิ่มเป็นอะไรเนี่ยโอ้ reload เร็วนะครับโอเคสวยๆเอาเป็นว่าเราจะไม่ กดโฆษณาดู <laughs> เพราะมันนานนี่เข้ามาเลยนี่ไงช็อตปิ้วปิ้วปิ้วนี่ไงเจอปืนไฟฟ้าเข้าไปอุ้ยหมดนะครับหมดเกลี้ยงนะครับเพราะว่าเรา up speed การยิงมาแบบว่า โคตรโหดกระโดดยิงเฮ้ยนี่ไงเราเพิ่มเป็นอันนี้กว่า นี่ยิงออกสองลูกนะครับนัดเดียวใช่ไหมนี่นี่นี่ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปสวยยิงเข้าไปอีกนะครับ อุ้ยมีถังระเบิดด้วยโอ้โหปืนเราแรงมากผมบอกเลยยิงทีมีน็อกนะครับเพราะว่าเรา ยิงออก2ลูกก็เองอุ้ยนี่ไงไปเก็บตังค์ก่อน เข้าประตูเรืองแสงนี่ยิงยิงอุ้ยหลบหลบหลบไม่ได้แหลกนะบอกเลยว่าไม่ได้แหลกแล้วก็จะมี โอเคผ่านนะครับอุ้ยทำไมผ่านง่ายจังเนี่ย ขอยากๆหน่อยได้ไหม อย่าเพิ่งพูดดีกว่านะครับเผื่อเดินไปด้านหน้าเนี่ยบอกไว้เลยว่าน่าจะยากเรื่อยๆนะโอเคเพิ่ม speed อีกนะครับแบบนี้คงยิงแบบว่าปูดปาร์ชูชาร์จแน่นอนนะครับ เข้าประตูไป โอเคมียิง3แฉกนะครับออกด้านข้างแล้วก็ออกเฉียงๆหน่อยนะครับเอาเป็นว่าเราออกเฉียงๆแล้วกันนะครับเพิ่มโอกาสในการยิงโดนนี่ไงนี่ไงเป็นไหมครับเราอัพมาปุ๊บนะครับเราจะยิงแบบว่าเฉียงๆโอ้หลบหลบมึงเกือบหลบไม่ได้ปะโถเอ้ย เกินไปเปล่า เกินไปเปล่านะครับนี่หลบไปหลบไปแล้วก็หยุดยิงปิ้วปิ้วปิ้วโอเค นะครับมีการ reload กระสุนด้วยนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปหลบมาก็ยิงมายิงฝั่งนี้ดีกว่า ได้ save โอ้โหกว่าจะหมดด่านนี่ก็คือ40ด่านเลยนะโคตรเยอะผมบอกเลย เล่นแบบว่าจนปวดนิ้วเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นนิ้วเดียวนะทุกคน ผมบอกเลยว่าอุ๊ยมีค้างคาวกินกล้วยไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วยค้างคาวซอมบี้ ผมว่าเจ้าตัวโยนระเบิดนี่อันตรายสุดแล้วนะเพราะว่ามันโยนไกลไกล โอเคเข้าประตูมาเฮ้ย เป็น sniper boss นะครับทุกคน ยิงไกลมายิงแข่งกันมานี่อุ้ยโอ้โหโอ้โหเด้งเด้งเด้งกระสุนเด้งโอ้โหเกินเปิดเกินเกินเฮ้ยเท่เท่ กระสุนเด้งอุ้ยหลบหลบนี่ไงบอกเลยว่าไม่ได้แหลกหลบปั๊บปั๊บซิกแซกซิกแซกซิกแซกนี่ เต็มตัว นะครับ ได้อะไรนะครับได้ regen เลือดเหรอโอ้ดีดีดีแบบนี้เยี่ยมเลยนะครับ โอเคเข้าประตูไปนะครับ แล้วก็มี Max HP โอเคเราเพิ่มเลือดบ้างดีกว่าไหมนะผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะครับจะได้ถึกๆตอนนี้เลือดเรา897แล้วนะทุกคนบอกเลยว่าถึกขึ้นเยอะนี่โอ้กระสุนก็แรงตัวก็ถึก บอกเลยว่านะครับเราผ่านชิวๆอยู่แล้วนะอีกประมาณ19ด่านอุ้ยโคตรไก่อุ้ยมีเลเซอร์มีเลเซอร์มีเลเซอร์ด้วย snipe หรอ snipe เปล่าชุดปั้งซิกแซกแล้วก็หลบแล้วก็ยิงนะครับตามสไตล์ Nobody TV ยิงยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอ้โหเยอะเยอะเยอะแล้วไงไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ ใครโผล่มาก็คือยิงนี่ไงค้างคาวกินกล้วยเลยตาย อู้มี snipe 2ตัวหลบหลบปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ไงไม่ได้แหลก <laughs> โอ้แล้วว่ามีแบบว่าซอมบี้ถือปืนด้วยนะนี่เป็นปืนลูกซองอุ้ยหลบหลบหลบใจเย็นใจเย็นนะครับเล่นเกมแบบนี้เราต้องมีความใจเย็นนะถ้าเราแบบว่าใจร้อนนะผมบอกเลยว่า โอกาสพลาดสูง เฮ้ยมี knockback ด้วย knockback ก็คือนะครับเมื่อเราโจมตีศัตรูนะศัตรูก็จะแบบว่าถอยหลังไปนั่นเองเฮ้ยดีเหมือนกันนะแต่เราเอาแบบว่าเราชิ่งดีกว่านะครับกระสุนจะได้แบบว่าชิ่งซ้ายชิ่งขวานะครับเพื่อโอกาสการโดนยิงของศัตรูด้วยนะครับตอนนี้เลือดเรา 1,000 แล้วนะครับ แล้วก็จะมี Attack Speed เพิ่มไปอีก4นะครับโอ้โหยิงเร็วมากแบบว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้อุ้ยโดนเต็มๆอุ้ยใครยิงเราบังอาจมากบังอาจมายิงนี่ยิงอุ้ยอุ้ยเกือบโดนอีเอ้ยหลบได้ปึ๊บปั๊บยิงดิยิงสวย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 หลบหลบอ่ะยิง โคตรแจ่มนะครับ นี่โอ้โหกระสุนอย่างเยอะ อุ้ยหลบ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 ซ้ายหลบขวายิงยิงยิงสิยิงโอ้สวยโอ้โหมันจะไม่ยิงซะแล้วเมื่อกี้นะครับยืนให้ยิงตั้งนานไม่ยิงไปโถ่เอ้ย มาดิมาดิไอ้โอ้โหลูกซองโอ้โหเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยทุกคนโอ้โหเลือดเหลือ700นะครับไม่รู้ว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่านะรู้สึกว่ามันเริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะนี่ มาลงมาทางนี้แล้วก็ยิงปิ้วแล้วก็หลบสวยหลบสักนิดนึงนะครับเราจะได้ประหยัดเลือดนะนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปปิ้ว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 นะครับปืนสายฟ้า ยิงดิสวยนะครับไอ้เจ้าถังระเบิดนี่คือมีไว้ทำไรวะ มันเห็นมันจะระเบิดเลย Dodge Boost คืออะไรอ่ะ อ๋อก็คือยิงแรงขึ้นเหรอแล้วก็จะมีฟีดนี่ไงเอาเป็นไฟดีกว่านะครับจะได้แบบว่า ยิงทีเดียวแบบว่าอุ้ยมาแล้วนะครับ The White นะครับคืออะไรแส้เหรอแส้ไฟเหรอมาดิมาดิอู้หลบหลบทำไรอ่ะ โอ้เปิดพายุโอ้โหเฮอริเคนไฟไม่กลัวอยู่แล้วนี่ไงไฟช็อตตูด ไฟช็อตตูดนี่มาดิมาดิเฮอริเคนไฟใช่ไหมน่ะนี่ไม่ได้แหลกนี่ยิงเข้าไปอู้เลเซอร์แบบโอ้โห อู้ซูมซูมโอ้โหเนี่ยไงเป็นไงเป็นไง จะมาทรงแม่แซ่ก็สู้เราไม่ได้หรอกนะครับอุ้ยได้ speed แล้ว ไม่เกินไปเปล่ารู้สึกว่าเราจะร่ำรวย speed เหมือนกันนะเนี่ย ว่ายิงรัวๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นแบบว่าวันออกพรรษาพอดีนะ <laughs> ถ้าใครได้ยินว่าเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนี่ก็คือมีอยู่2อย่างนะก็คือเสียงในเกมกับเสียงด้านนอกนะทุกคนกำลังจุดประทัดกันแบบว่าเมามันเลยนะครับผมก็ยังเล่นเกมแบบเมามันเช่นกันนะครับ นี่เปิดมาอุ้ยเหมือนมีตัวแปลกๆมาแล้วนะเหมือนเป็นคางคกพืชเขียวๆหลบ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 วิ่ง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 แล้วก็ยิงสวยยิงยิงยิงแตก ตอนนี้เลือดเรากลับมาเต็มแล้วนะครับ 1,000 บอกเลยว่าบวกยับอุ้ยหลบอุ้ย ก็คือไอ้เขตแบบว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยคือเราเดินไปไม่ได้นะทุกคนเราต้องหาพื้นที่เล่นเองนะ ขี่เข้าซ่องไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงปิ้วปิ้วหลบอุ้ยตกหูเต็มหัว ยิงโอ้ทำไมไม่ยิงอ่ะยิงดิเออสวย โอเคนะครับมีแบบชิ่งด้วยโอเคเราจะชิ่งได้หรือเปล่านะครับเพราะปืนเราเป็นปืนเลเซอร์นะทุกคน โอ้ย อ่ะไหนลองอุ้ยมีอะไรให้ไหนลุงดูหน่อยสิ ลุงบอกว่า critical โอเคได้ดีดีแบบนี้ชอบนะครับยิงแรง เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวอุ้ยหลบอุ้ยเลือดเหลือ300ขอร้องละมีอะไรให้เติมเลือดไหม รู้สึกว่าเราจะตื่นเต้นเกินไปละอุ้ย ขอเลือดหน่อยครับเลือดหมด ไม่มีให้เหรอไม่มีก็ยิงต่อนะครับทุกคน <laughs> ยิงต่อไม่สนเลือดนะตอนนี้เลือดเหลือ390นะ มันจะโดนว่าโดนอีกครั้งหนึ่งก็คืออาจจะไปสวรรค์ได้เลยนะเนี่ยอุ้ยหมดเร็วมาก โอ้ปืนเราเริ่มแรงนะทุกคนผมว่ายิงปิ้วปิ้ว 3-4 ดอกอ้อหลบ เกือบนี่เกือบซวยแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ ทีนี้หลบทัน เข้ามา ด่านสุดท้ายแล้วไพแลน5ไพแลน5คืออะไรโอ้โหบอสใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่เบิ่มเบิ่มคือลืออุ้ยเยอะโอ้ ว้าว วง ดูตู้ ลิ้นพันหมดแล้ว นี่ครับมีวงอะไรขึ้นมาด้วยนะต้องหลบวงแล้วก็หลบไอ้เจ้าตัวอุ้ยโดนเต็มหัวเลยรีบยิงดิเลือดจะหมดแล้วยิงยิงสวยสวยมันจะได้อยู่มันจะได้อยู่โอ้ยอุ้ยอู้ อู้ จบ <laughs> โอเคนะครับผ่านด่านแล้วนะครับ โอเคจบ40ด่านอุ้ยผ่านแบบ มันก็มันจะง่ายอยู่นะ <laughs> แต่ก็ไม่ง่ายนะทุกคน New Level นะครับเป็น Level 2โอเคกดรับมานะครับ อ๋อด่านต่อไปเป็น Dorothy ไว้ที่หลังแล้วกัน <laughs> โอเคครับทุกคนนะครับเหมือนว่ามันจะให้เราไปทำอะไรต่อสักอย่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมกดติดตามมาไว้นะครับเพื่อติดตามตอนต่อไปของ ZOMBERO หรือเปล่านะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ โอเคครับทุกคนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะผมจะได้มาเล่นต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับแล้วเจอกัน
No stinky VIP's a liar.